สวัสดีค่ะเด้อ มาจ้ะมา มื้อนี้มาบ้านหมู่ สิพาไปเบิ่งเขาเจ้าสิตัดบักพริก
ว่าเอาคือหอบเป็นจัน
ปิดแล้วเนาะ หมาสิเข้า ฮะ ฮะ มานี่ เก็บเอา ก็สิหอบ
หอบ โอ้ เฉพาะว่า
มา มา มาเบิ่งผู้สาวบ้านไกล
แต่ตัดได้ลก
ตัดเอาสิลกมาหยัง
เพราะว่ามันบ่งามไหมพี่
ไม่อยากลกได้ฮาก พี่ก็อยากได้อยู่ แต่ว่าเอาไว้นั่นล่ะ
คันสิเอาฮากมันก็สิลกให้เป็นบางต้น
เอาต้นใดมัน
ต้นบวบสิลกให้
จักหน่อยๆ เอามาหน่อยๆก็พอ สองสามฮาก ก็ได้แกงจืด
แกงจืด
จ่อขนาดเนาะ จ่อเจ้าของบ้าน
ฮะ
เจ้าของบ้านเฮ้อ
หากล้อง หากล้องจ้องผู้เดียว
สิมาเบิ่งพันธุ์บักผัก
ถ้าเมียฝรั่งเก็บผักหอม
นั่ง
เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งนี่
ท่าแม่ ว่าหุบก่อน
โอ้ย บ่เห็นค่ะ บ่เห็น
เมล็ดพันธุ์เอาไว้ค่ะ
เกิดเองเด้เนี่ย ถ้าจ่งไว้มันก็สิเกิด
มันบ่ตายตัว
เนาะ
เพิ่นน่ะ เมิดหน้าฮ้อน เมิดหน้าหนาวปุ๊บมันก็เป็นดอกทันทีเลย
เต็มเลย แต่ว่ามันเป็นหยัง อ๋อ มันอยู่ตรงกำแพง ถ้ามันกั้นแคบๆที่ว่า
มันบ่มีแดดไหมพี่ แดด หนูว่าแดด
เพราะว่าถ้ามันเดินๆ มันจะตายไหม แม่น ของบ้านพี่มันตาย
ตายบ่
ตายพุ่น แต่ว่าก็มันสิเป็นเม็ดก่อน ก็ได้เก็บก่อน
มีเม็ดแก่นำนะจ๊ะ ปีกาย
พุ่นน่ะเม็ดนี่ล่ะเม็ดแก่มัน
สิให้เบิ่งผักหอมป้อม เขาเรียกผักชีจีนใช่ไหม
ผักชีลาวค่ะ โอ้ ผักชีจีนติ
อ๋อ ผักชีจีน
เอิ้นผักชีหยัง
ผักชีจีน
ผักชีจีน
ผักชีจีน ผักชีลาวเฮาก็ใบสวย
ๆ ผักชีลาวบ่ได้กินดอกปีนี้ แมวขวดถิ่มหมด
เอ้า อยู่ไส
มันอยู่ในกระถางพี่ แมวหนู โอ้ย แมวมันมาขวด
สวนสวยแต่ว่า
หนูมาเห็นมื้อนั้น อ้าว มึงมาขวดของกูหมด พี่ว่า หนูว่า
โอเคนี่ว่า อ๋อ เปลี่ยนลักษณะใหม่ คือเปลี่ยนทางใหม่
หนูเปลี่ยนมาทางนี้
เออ คือจังซี่ เป็นกว้างๆ ตอนแรกมันเป็นขวางๆ เนาะ อยู่
ตอนแรกมันขวางมาทางนั้น
อ่า จังซี่มันเป็นแบบโล่งๆ ขึ้น โอเคเลย โอ้ย ฮ้อนเด้ พอกครีมกันแดดมา <laughs> ข้างหลังของ
ตัดแล้วเอายกไม้เบิ่งเลยเด้อ
ข้างหลังของนางแบบนั่นก็เป็นใบออโร อะไรออโรใช่ไหม ใบกระว่าน
โอ้ ผักหอม เด็ดทั้งฮาก
ซ้ำนี่ล่ะ มันซ้ำนี่
อย่าเอาหลายเด้อ พอแล้ว เพราะว่าเสียดาย หลาพอแล้ว เพราะว่ามันเอาไปแล้วมันเหี่ยว มันบ่ได้ค่อยกิน
อ่ะ เด็ดมา เด็ดมาเบิดนานเลย
ไปใส่ตู้เย็น
เถียงกัน เถียงกันตลอด คนเอากับคนบ่เอา
เดี๋ยวตัดเอาพี่ แต่ว่ามันจังเกิดขึ้นอีก
มันหน่อยโพด มันจ่อย
ตัดเอาซะให้
ต้องเอาหม่องใดมันเป็นหยุมๆ ออกติล่ะ
มันบ่งาม
เถียงกัน เถียงกันเนาะโอ้ย
เถียงกัน เถียงกันย้อนตัดผัก
เถียงกัน เม็ดเขาหลายอยู่นี่ เดี๋ยวเขาเพาะไหม
โอ้ย พอเอาไหมเอา
เออ หลายแต่ว่านั่ง
พอแล้ว พอแล้ว
พอไป
ล่ะ พอไหว พอแล้ว เสียดาย อ่ะ เจ้าของบ้านงามขึ้น
บักเดีย โอ้ บ่แม่นบักเดีย
อายุ 48 ปีแล้ว
บักท่านหยังบักท่านบ้านเฮาบ่
นะ หุ่นเพียวเลย
อุ้ย นี่ต้นบักท่านจ้ะ
บักท่านบ้านเฮา
บักท่านจีน
อ๋อ บักท่านจีนจีน
พุทรา
เพิ่นน่ะเสียงตื่นเต้นเนาะ พุทราจีน แบบว่าถ้าที่มากินมันแม่นหยังดอก แต่ว่าบักท่านจีนนี่ มันเป็นหน่วยแล้ว มันเป็นดอก
เป็นดอก
อ๋อ ดอกมัน โอเค ดอกมันซื่อ
อีก 2 ปีออกลูก
วันนี้อาจจะได้กินแต่เป็นดอกแล้ว
มา มันจะได้กินอยู่ คันมันติดนะ ปีกายมัน
พุทราจีนจ้ะ ปลูกอยู่
อันนี้ก็แม่นผักแพวนะจ๊ะ ผักแพว โอ้ ยผักแพรวอยู่บ้านน่ะว่าแห้งเมิด
กำลังเป็นดอกจ้ะแต่ว่า
ผักแพรวโอ้ยสิได้กินข้าวบ่เนาะสุดใจว่าสองคนนี่มันยอนจอย
พี่นี่เอาถุงมาถุงผักมา
ไปะเพราะอะไรอย่าสิเก็บหลายเสียดายของ
อัน
ให้มันโป่ง
คือเมียนำอันนี้หนูแบ่งไปให้ผักอีตูกับอันนั้น
เนี่ย
โหระพา
บ่สิเอาต้น
อีก
เอาต้นไปเฮ็ดหยัง
อันนี้ผักแพรวจ้ะ
เอาไปปลูกแม่พี่นี่
อันนี้ติ
นั่นแม่ผักอีตูลาวแม่
อันเนี้ย
แพรวกำลังขึ้นงาม
กับโหระพากับกะเพราแม่น่ะพี่
เออนี่คืออยู่
ผักแพรวบ้านเฮากินกับปนกับ
เอาสิให้เอานี่ไปดิสิบ่หนักจะถือมาคืนใหญ่บัดนั้น
โอ้เอาไปทีมโลด
ปาดกระถางนี่
มันหลายพี่พุ่นน่ะ
กระปูมันค่านี่
อันนี้ใบ
อันนี้มัน
คือใบยี่หร่าเลยนะจ๊ะ
นี่อันนี้มันหลายผู้หนูแบ่งออกจากนี้ล่ะหนูออกจากนี้เลยไปยุ่มลงหัน
ใหญ่หมดเลย
เป็นต้นอีหยังเนี่ยเบิ่งเดี๋ยวสิไทย
อันนี้ผักบุ้ง
กำลัง
มันมีต้นเดียวพี่หนูโมวันมาแตะใส่
ที่หลังหัด
อันนี้ใบกะเพราฝรั่ง
เจ็ดโปงอีกจังน้อยเด็ด
บาซิลิโคนะคะอิตาลี
ตอนนี้จะเฝ้าเด็ดกระต้น
หนูบ่ฮู้ว่ามันมาแตะใส่นั่นน่ะ
อันนี้คือใบแมงลักบ้านเฮานะจ๊ะเนาะเอาอีตู
ใจว่าสองคนนี้สิกวนแท้ <laughs> มาค่ะ
นี่แม่อ้อย พี่ว่ามันเป็นคือเป็นใบสิ
อ่า
เอาบ่นี่
อีหยังนั่นนะเดี๋ยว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 กำลังถ่วงก็ต้องให้มันเห็นน้ำเนาะคืออีหยังนั่นน่ะ
ต้นอีหยังนี่
เดี๋ยวได้หน้าเด็ดมันกัน
อันมันคืออันอีหยังก็ละผักมันผักอีผักอันบ้านเฮาผักบ่แม่นผักเสียน
ใบอีหยังล่ะ เขาเอิ้นใบหยัง
บ่ฮู้อ้อยบ่ฮู้มันชื่อหยังผักขม
ผักโขมผักโขมบ้านเฮาอะ
ผักขมบ้านเฮาแหม่ที่เขาเก็บ
เอ อผักขมอยู่น้ำทงหน้านี่สิ
น้ำทงหน้า
มันเป็นอีหยังล่ะ
พี่นี่ว่ามันหยัง
อันนี้แม่นอีหยังนี่
ใบ เดี๋ยวไปศึกษาแป๊บนึง
ต้นไหนหน่อยนี่
ใบคล้ายๆ
อันโหระพา
เดี๋ยวสิไปมันใบ
กับกะเพรา
โหระพาอู้
โหระพากับกะเพรา
กันแท้
พี่บ่ทันได้แยกบ่ทันได้แยก
เออ
พี่นี่
อันนั้นไปใส่ห้อนแล้วเนาะพกแดดมา <laughs> พกแดดพกยิ่งพกแดดมาโอ้ยผักเสียนบ้านเฮานั่น
ผักเสียน
บ้านนี้บ่ธรรมดาเด้อเพาะพันธุ์ผักต่างชาติ
กับอันนั้นมันอันอยู่ในพื้นที่บ่ทันได้ขยาย
ผักเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์ผักต่างชาติ มีหอดกล้วย
อันนี้ต้นหยังนี่
หัวมัน
โอ้ยกล้วยอยู่ในหูพุ่น
มัน
หัวมัน
ข้างหน้าบ้าน
ปตาเต้
มันเทศ
มันเท
ข้างหน้ามาแต่ไสข้างหน้าบ้านเฮา
มันฝรั่งอุ้ย
อันนั้นพี่นี่อันที่หัวอันบกอันที่หัวต่ำหัวมันนั่นแหม่
โอ้ยมันสิได้กินนึงอีหลีตัวนี้
หัวกาบโลผักกาดเอาไปตำ
สิได้กินอีหลีตัวนี้
กินไหมว่าได้กินอยู่
ออกดอกนั่นคือหยัง
กับขนาด
ขนาดหนูปล่อยมันดอกดอกหนูก็แต่เนี่ยเพราะเนี่ยมันหมด
ใบโหระพา
เสียงนี่ปานบ่เคยมีสวนผักสองคนนี่
อีหยังนี่
ฮะ
อีหยังนี่ต้น
ถามกันเอ้ยโหใบบาซิลิโค
ตัวว่าอันยังเนี่ยเอา
ไอ้อ้อยเดาเอา
พี่นี่ยังบ้านผมจากว่าอีหยังพี่ก็
อันนั้น
บ่ฮู้ดม
อันนั้นหูอยู่อีหยังก่อนใบสะระแหน่
บ่แม่นคิ้วก็ดอก
พี่ว่าเป็นสารแหน่งนะพี่ซื้อมา
ใบสะระแหน่ขายค่ะ
ไก่บ่แม่นอาจจะพันธุ์หยังก็ได้เดี๋ยวสิไปดู
ใบสะระแหน่พี่ใบสะระแหน่
บอกอันต้นบักเดือบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะบักเดือบักเดือลูกเล็กๆโอ้ยโคตรฮ้อนในสู่ฟ้าสู่ฝน
มันขิวกินแห้ง ไปกินแห้ง
โอเค โอ้ย สระว่ายน้ำนี่ล่ะ คือมากางมืด อันบรรยากาศมืดเลย <laughs> ผักโกล่านะคะ เนี่ย
ผักอีตู่
สตรอเบอรี่ เอาแล้วก็สิชิมกันนะคะ เพราะว่าเหลือหน่วยเดียวก็รอ เอากัน มีลูกเดียวกับของเขาเลย สดใส สดใส กินแบบไม่ต้องล้าง เดี๋ยวรอจิโกะ เขาเรียกอะไรนะ ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกต่อ หวาน โอ้ย ฮ้อนเด้ทางนี้ มาค่ะ มาค่ะ อีกจักหน่อยนะคะเนาะ 7 นาทีแล้ว โอ้โห ดอกกุหลาบ
อันนี้ก็ต้นบักถั่ว บักถั่วบ้านเฮาจ้ะ
ถั่วค่ะ
โอ้ย จะได้กินหน่วยเดียว เดี๋ยวจะมาเก็บให้เบิ่งด้วยจ้ะ บาดเทื่อมันออก
เป็นหน่วยจะมาเก็บ
ได้หลายอยู่ บ้านนี้มีหลายอย่างอยู่ ไป สิพาไปเบิ่งความสวยงามของสระว่ายน้ำ
เรือฝรั่ง
โอ้ย แต่ว่าต้อง
เรือฝรั่งเป็นหน่วยหมด
พยายามสิหนีอันผ้าเช็ดตัว
แต่ใบ
โอเคเนาะค่ะเนาะ ถ่ายอันนั้นก็บ่ได้บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขามเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ สวยบ่บ้านเพิ่น สวยสวย ผักแพวพี่มีอยู่ล่ะ มีอยู่ อ่ะ เอาแค่นั้นล่ะ อยากอายเขาสิฮ้าย ว่าแม่นบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะ บ้านหมู่ อ่ะ นั่นก็นางอ้อย มื้อนี้ใส่ชุดพังพายย่างเด้อ พามันย่าง 1 ชั่วโมงกว่าสิฮอด พากันออกกำลังกาย กำลังกาย
สตรอเบอรี่ตอนที่ออกดอกออกผล
โอเค ก็สิไปหาหยุดอยู่ต้นไม้เนาะ กับเจ้าของบ้าน อ่ะ เสนอหน้า สวัสดีท่านผู้ชมให้ข่อยค่ะ อ่ะ ไป เช้าๆ เนี่ยค่ะ จ้า ไปละค่ะ ไปละค่ะ สงสาร